และนี่นะคะเรามาถึงที่มาของสลัดออร์แกนิก และนี่ค่ะคือเจ้าของสลัดฟาร์มฟาร์มสลัดแห่งนี้ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายนะคะ ก็คือมาทำร้านสลัดฟาร์มอยู่ค่ะ สถานที่ตั้งของเราอยู่ที่สวนดอกจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ใครไปใครมาแวะมาทานได้ค่ะ ผักที่นี่นะคะออร์แกนิกแน่นอนค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกไปที่นี่เป็นฟาร์มเล็กๆนะคะ จริงๆแล้วเขามีฟาร์มใหญ่มากๆเลยเพื่อที่จะให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนะคะ นั่นก็คืออยู่ที่จังหวัดลำพูนอำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ
แต่ว่าจากลำพูนถึงเชียงใหม่ก็คือวันต่อวันใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สนใจผูกปิ่นโต สัปดาห์หนึ่ง5 วัน 10 เมนูนะคะ อยู่ที่ 599 บาทเนี่ย
ถูกมากค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะ เราจะ search ได้จากที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็พิมพ์ไปตาม Facebook นะคะ สลัดฟาร์มเชียงใหม่ค่ะ จะมีรายละเอียดเมนูแต่ละสัปดาห์แล้วก็รายการอาหารอยู่
แล้ววันนี้นะคะเราไปชมแปลงผักกันดีกว่าค่ะ จ้ะแปลงผัก small size ของที่เชียงใหม่ที่นี่นะคะ เราไปดูกันว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับคนที่อยากที่จะ walk in มาทานที่นี่ นั่นก็คือสิ่งแรกที่ฝนเข้ามาปุ๊บแล้วเห็นแล้วรู้เลย นี่ผักแคลดูเลยค่ะ
ผักแคลตอนนี้ตกกิโลละ 400ถึง600 บาทนะคะ
ค่ะผักแคลนี้ตอนแรกเนี่ย
ใช่ เราปลูกเอง
เอามาทำเป็นน้ำเนาะ
ใช่ค่ะ ที่นี่จะมีเมนูน้ำสกัดเย็นผักและผลไม้สกัดเย็นค่ะ เราจะใช้วัตถุดิบจากฟาร์มที่เราปลูกเองไปคั้นให้ลูกค้า
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัว Red Oak ค่ะ ก็คืออายุได้ประมาณ
ค่ะ
3-4 สัปดาห์แล้วค่ะ
นี่ red oak
เพิ่งย้ายออกจาก
3-4สัปดาห์
ถาดเพาะหลุมนะคะ ใช่
ตัวนี้จะมี2อย่างด้วยกันในแปลงเดียวนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ ตัวใบหยิกจะเป็น green oak นะคะ ส่วนใบกลมๆของกลมๆตัวนี้เขาจะเรียกว่า butterhead ค่ะ
นี่จ้ะ
ที่เวลาเรากินปิ้งย่างร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
เจ้า butterhead
ใช่
อันนี้ green oak เจ้านี่น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
<chuckles> เราไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง เราก็เลยจะเห็นวัชพืชแซมต้นไม้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เจ้าต้นนี้เราเคยเห็นบ่อยเรากินกับเมี่ยง
ปลอดสารแน่นอน
ตัวนี้คือ
ผักคอสค่ะเหมือนกัน
ผักคอสใช
ใช่ค่ะ หน้าแล้งผักจะมีการปลูกตามช่วงฤดูไปอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวทั่วไปค่ะ
่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
พริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เอามาใช้ในครัว
และนี่ก็คือซุ้มฟักทองของคุณปายแห่งสลัดฟาร์ม
สลัดฟาร์ม ให้ฝนสังเกตดูใบนะคะ
นี่คือฟักทองอะไรคะ
ฟักทองที่เราทานปกติตามตลาดเลยค่ะ ฟักทองลูกใหญ่ใช่
แล้วเห็นบอกว่ามี
ใบใหญ่มาก
เจ้าต้น butternut ด้วย
ใช่ค่ะ butternut อยู่ด้านหลังค่ะ
อ๋อแล้ว butternut กับฟักทองต่างกันยังไงอะคะ
กำลังออกละ เป็นตระกูลฟักทองเหมือนกันนะคะแต่ว่าคนละสายพันธุ์
ค่ะ โอ้โหอันนี้แบบ ต้นใหญ่มากที่อยากทานก็คืออยากทานแกงส้มยอดฟักทองมากตอนนี้มันคนละเรื่องกันเนาะ รู้แล้วหรือยังว่าสลัด5วันที่เราทานนั้นอะ มาจากไหนก็มาจากที่นี่แล้วก็มาจากที่ลำพูนใช่ไหมแต่ตอนนี้สำหรับคนที่ ไม่ได้อยู่ในละแวกอำเภอที่เขาอะ Delivery ก็สามารถที่จะขับรถมาทานได้เวลากี่โมงถึงกี่โมงคะเน้นย้ำกันอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ เข้ามาทานอาหารที่ร้าน ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ bye bye ไปก่อน จะมีกี่เมนู เมนูนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างก็ดูในรายการที่ฝนได้ทานไปเลยนะคะ เทเด มาแล้วจ้าวันแรกนะคะของร้านสลัดฟาร์มฟาร์มสลัดค่ะเขาจะมีเมนูอาหารให้เรานะคะ Delivery ถึงบ้านเลย5วันวันละ2เมนูนะคะฝนก็ลองดูนะคะว่า5วันนี้จะมีอะไรบ้างรสชาติเป็นอย่างไรนะคะวันแรกเนี่ยมี อกไก่แอลมอนด์อันนี้เป็นสลัดนะอกไก่แอลมอนด์ก็จะเลือกเอานะคะว่าแต่เมนูไหนจะเอาไว้ตอนกลางวันหรือเมนูไหนเอาไว้ตอนเย็นนะคะเขาก็จะเริ่มส่งที่เขามาส่งฝนประมาณแบบ10 โมง 11 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยมีแอลมอนด์ด้วย อีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือข้าวอกไก่พริกเผามันกุ้ง ข้าวนี่ก็เป็นข้าวแบบ ข้าวสีนะดูสิ นี่เลย ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วขอชิม ข้าวอกไก่ พริกเผามันกุ้งก่อนแล้วกัน ข้าวละมุนมากเผ็ดเผ็ดเผ็ดอุ้ยกระเด็นเผ็ดนิดนิดนะคะ ส่วนไก่ แน่นๆอกไก่คีนๆนะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก แปลกนะผักเขาไม่เหม็นเขียวเลย โอเคเดี๋ยวไปดู Day one part two กันนะคะ ไปค่ะ โอเคกอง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  แล้ว ก็มาถึง day one มื้อที่ 2 คือมื้อเย็นนะคะ ฝนเลือกเป็นมื้อเย็นเพราะมันเป็นสลัดไง ก็ผักเขาก็จะมีอันนี้อะไรนะ ผักกาดแก้วปะอุ้ยมะเขือเทศมะเขือเทศ มีข้าวโพดนะคะ แล้วก็มี อกไก่ ขอดมก่อนว่าน้ำสลัดรสชาติอะไร โอ้เป็นน้ำสลัดญี่ปุ่นน้ำสลัดญี่ปุ่นมีงาด้วยโรยลงไป ไก่ก่อนเลย อร่อย ผักกรอบมาก น้ำสลัดคู่กับผักอร่อย แต่ว่านะก็อิ่มพอดีพอดีพรุ่งนี้เช้าก็แบบสบายท้อง ไปดู Day 2 กัน ชึงวันนี้นะคะเขาก็มีแซนด์วิชนี่เลยแซนด์วิชไก่ กับ สลัดผักและผลไม้ซอสครีม วันนี้มีนี่ด้วย น้ำผลไม้รวมสกัดจ้า โดยที่มื้อเช้าแบบนี้นะคะ เราก็จะกินแซนด์วิชอันนี้ก่อน สวยไหมทุกคน
เขาไม่เอาเข้าไปข้างในเหรอ
อ้าว ไม่รู้อ่ะ อ้าวเข้าไปข้างในเหรอ อย่างนี้เหรอ อุ้ย ไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ทันแล้วอ่ะ อยากถ่าย ASMR มากเลยอ่ะทุกคน มันกรอบมาก มีไข่ดาว ไข่ดาว ผัก แล้วก็ ไก่ มีกากของน้ำส้มด้วยแหละ อร่อยเหมือนกันนะ วันที่2มื้อสุดท้ายของวันกับ สลัดผักและผลไม้ นี่ ก็มาพร้อมกับสลัดครีมค่ะ เรียกได้ว่าเขาใช้ ผลไม้ที่มีคุณภาพมากเลย ความสดความสะอาดเราให้ 10ไม่หัก ความหวานการคัดเลือกวัตถุดิบเราให้เต็ม10ไม่หัก จบแล้วสำหรับวันที่2เราไปดูกันวันที่3อ่ะพี่เขาส่งอะไรมาให้กินเนาะ สวัสดีค่ะ และในวันที่3นะคะสำหรับร้านสลัดฟาร์มฟาร์มสลัดวันนี้2เมนูได้แก่ ข้าวไก่อบเทอริยากินะคะ กับสลัดปลาแซลมอนค่ะ สลัดสเต็กปลาแซลมอนค่ะมาด้วยน้ำจิ้มเหมือนจะเป็นซอสญี่ปุ่นนะราดไปเลย นี่ หอมมากค่ะปลาแซลมอน เต็ม10ไม่หักสเต็กปลาแซลมอนสลัดผักค่ะ ต่อด้วยข้าวหน้าไก่เทริยากิค่ะ นี่เป็นข้าวกล้องผสมนะคะ 1 2 3ละมุนมาก ไก่นุ่มมาก อร่อย วันที่ 4 วันนี้จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ เมนูที่ 1 นะคะก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ และเสิร์ฟคู่มากับมันบด อ่ะ นี่คือมันบดค่ะ และส่วนเมนูที่ 2 นะคะก็คือสลัดผลไม้ค่ะวันนี้น้ำนั่นก็คือน้ำผักแคลค่ะ เริ่มจากสปาเกตตี้คาโบนาร่าก่อนเลยค่ะ อร่อยมาก ชิมเบคอน หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ คือตัวของน้ำคาโบนาร่ามันไม่เลี่ยนเกินไปนะคะ รสชาติกำลังดี มาในส่วนของมันบดกันบ้าง เราจะลองชิมดู มันบดอร่อยมากค่ะ มีความละมุนแล้วก็เนียนมากๆ มาในส่วนของสลัดเลยค่ะ กรอบมากค่ะ อร่อยมากๆ น้ำสลัดเป็นอะไรที่แบบอร่อยแซ่บๆ เผ็ดๆ ซีฟู้ดหน่อยๆ กลิ่นจะเป็นกลิ่นผักแคลเลยนะคะ ชิมก่อนนะ หวาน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 มีกลิ่นผักๆหน่อยๆ แต่ไม่เหม็นเขียวเลยนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Day 5 ละ Day 5 มีอะไรบ้างนะคะ มีมันบดนะคะ แล้วก็มีพาสต้าพริกแห้งค่ะ แล้วก็มีสลัดมีทุกวันค่ะ วันหนึ่งกล่องใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสลัดอกไก่กับน้ำสลัดน้ำมันงาค่ะ น้ำผลไม้รวม เรามาชิมมันบดกันก่อนเลย นี่ เนื้อเนียนมากเลยวู้นี่เลยนะคะ ละมุนลิ้นละมุนลิ้นละมุนลิ้นมาก พาสต้าพริกแห้งค่ะ ใส่เบคอนนะคะ อร่อยมากค่ะ เส้นพาสต้าลวก ไม่นิ่มเกินไปนะคะ อีกคำ ตามด้วย สลัดค่ะเดี๋ยวเราจะหมุนให้ตุ๊ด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 ก่อนอื่นเลยตามสไตล์ฝนนะคะ ทานเนื้อก่อน ไก่นุ่มมากผักขม อร่อย เหมือนมาก ดูแบบให้ดูชัดๆนะ นี่ดูดิ ไก่สอดไส้ผักขมมาทุกคน น่าทานมาก ไก่นุ่มมากน้ำสกัดสลัดน้ำผลไม้รวมค่ะ สดๆเลยนะ สดชื่นมาก อย่างที่บอกนะคะ วันนี้ครบ5วัน10เมนูแล้ว เบื่อไหมเนื่องจากว่าเราเป็นคนทานผักเยอะเราเลยรู้สึกว่าแบบไม่น่าเบื่อ สำหรับร้านสลัดฟาร์มฟาร์มสลัดนะคะก็ถือว่าแบบให้ไปเลย10เต็ม10ไม่หักสำหรับคนรักสุขภาพ อย่างที่บอกนะคะว่าใครอยากจะให้ฝนรีวิวอะไรสามารถส่งมาได้ไม่ว่าจะเป็นจากต่างจังหวัดหรือคนในจังหวัดเชียงใหม่อยากจะให้ฝนรีวิวก็ส่งมาได้ติดต่อได้ที่บริษัทบูบ็อกนะคะบูบ็อกมีเดีย search ไปที่ Facebook เดี๋ยวจะขึ้นให้หรือ LetmesayHi Facebook เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้เหมือนกันปลอ Facebook ของ LetmesayHi เปลี่ยนบ้านหลังใหม่แล้วนะจ๊ะไปตามกันได้จ้า สำหรับวันนี้ สลัดฟาร์มฟาร์มสลัดเทปนี้อิ่มอร่อยได้สุขภาพ 10 มื้อ 5 วัน 599 บาทส่งฟรีทั่วเชียงใหม่ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย